วันนี้ มาซื้อของกันเหรอจ๊ะ
แหม ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอพวกเธอ ฉันกำลังหาคนไปช่วยเลือกผ้าอยู่พอดี จะได้ช่วยกันคิด ว่าสีไหนจะเหมาะกับฉันมากกว่ากัน
เลือกที่เธอชอบเองจะดีกว่า เธอเป็นคนใส่นี่
จริงสินะ แต่ถ้าฉันเลือกสีที่ตัวเองชอบ ก็คงจะเป็นสีโอโรส หรือไม่ก็สีม่วงเม็ดมะปราง แต่คุณดำเกิงยืนกรานว่าจะให้ฉันแต่งเป็นเจ้าสาวฝรั่ง ก็คงต้องเป็นสีครีม สีขาว
พวกเธอคงยังไม่รู้ว่าเมื่อคืนน่ะ คุณดำเกิงเขาขอจรุงจิตแต่งงาน
เมื่อคืน
เฮ้ยหยุดนะตามไป หยุดหยุดไงเพียนมาแล้ว โอ้ย
ใช่ เมื่อคืน ทำไมหรือ มีปัญหาอะไรหรือ
เธอจะแต่งงานกับคุณดำเกิงจริงหรือจรุงจิต
ก็แน่สิ นี่ไงแหวนมั่น สวยไหม ทำไมหรือ หรือว่าเธออิจฉา นี่อย่าบอกนะ ว่าที่คุณดำเกิงไปหาเธอบ่อยๆ เพื่อปรึกษาเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิ ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าเขาชอบเธอ ฉันเสียใจด้วยนะ
ฉันไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นหรอกจรุงจิต
นั่นสิจรุงจิต วันเขาคงไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นหรอก เพราะว่าเขาก็กำลังจะแต่งงานกับคุณเพียรเหมือนกัน
อะไรนะ
อ้าว นี่เธอก็ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมวันนี้ ว่าคุณเพียรน่ะเขาชอบพออยู่กับยายวัน จะแต่งงานกันเร็วๆนี้แล้วด้วย นี่ถ้าคุณเพียรไม่ได้ประกาศกลางเจริญกรุงสโมสรเมื่อวันก่อนนะ ก็คงไม่มีใครรู้ แหม เก็บความลับเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะวัน
แม่วันนี คุณหลวงเธออยากจะคุยเรื่องมั่นหมายอีกสักครั้ง
ผมอยากจะขอความกรุณาคุณวันนี รับมั่นผมเถอะนะครับ ผมสัญญา ว่าผมจะเลี้ยงดูคุณวันนีเป็นอย่างดี จะรัก และก็เทิดทูนคุณวันนีไปตลอดชีวิต
แม่วันนีจะว่าอย่างไรลูก
ถ้าคุณหลวงไม่ว่าอะไร ฉันขอเวลาให้เราสองคนได้คบหาดูใจกันอีกสักพัก จะได้หรือไม่
แม่วันนี้
ได้สิครับคุณวันนี
ชื่นใจแม่เหลือเกิน แม่ดีใจที่ลูกคิดเช่นนี้ แม่อยากมีหลานอุ้มแล้ว